เอานะครับเนาะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชม รับฟังนะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินมาตามต่อ แนวทางปู่ฤาษีฟ้าสร้างด้วยนะครับเนาะหรือว่าปู่ฤาษีว่างจอกหลอกครับผม งวดที่ผ่านมา ปู่ว่า12นะครับ12ต้องมานำกันมาคู่กันนะครับเนาะ บ่หนึ่งกับสองพี่น้องเนาะ ทิมบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ แล้วงวดนี้มีข่าวดี
เปิด เลขผาและนาทีเลขท้ายทั้งสามตัว ของรางวัลที่หนึ่ง
ขึ้นไปแล้วดิ เจ็บเลยไม่ชอบ
นี่นะ โอ้ จุดธูป โอ้ยธูปประทับใจเลย
หอม
เออ ไทยบ้านบ่มีขายเนื้อนี่ บ่มีเดี๋ยวจะได้โทรบอกอยู่
ค่ะ
ถ้าวันบวงสรวงนะ นั่นบ่มันต้องเป็นธูปอย่างนี้มันถึงจะถูกกลิ่นของเทวดา เทวดาบ่ชอบ กินอย่างอื่นกินหอมนี่
ครับผมเดี๋ยวเรามารอเบิ่งบรรยากาศนำกันได้พี่น้องเด้อ
แม่เตรียมน้ำไว้สักขวดน้อย เก็บส่งมัน
น้ำด้วย น้ำดื่ม
น้ำดื่ม สาธุสาธุสาธุ เทวบุตรเทวดาปู่เจ้าสาธิต เจ้าปงเจ้าปู่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าวังจบหลอก ที่พ่อใหญ่คำการมาดทนทองเน้อณสถานที่แห่งนี้ วันนี้ลูกหลานก็ได้สืบมรดกตกทอด จะมาขอโชคขอลาภแล้วพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย เลขผาและนาทีเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่ง หรือวันที่เท่าไหร่ วันที่ 16
วันที่ 16 ธันวาคม
วันที่16 ครับผม
ธันวาตรงวันพฤหัสที่16เป็นวันบรมครูเนอะเป็นวันครูเนอะป่วย
โอ้
ลูกหลานเด่นร้อนก็ เกิดใจไม่รู้เนอะด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมานี่ก็ไม่ได้ลบหลู่ดูถูกหรอกมาทั้งสองคนก็ลูก ในบ้านในสวนนี่นะป่วย อิเมนาสการเรนาตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนาตังธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนา ตังสังฆังอภิปูชยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามาเตชวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโรเกษตรทางสัมมาสัมพุทธัสสะปูเชมิ พุทธเทกรวตาธรรมเทกรวตาสังฆเทกรวตาพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณพระครูอุปัชฌาย์อาจารย์พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธัง ปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมปสิทธิเตโหนตุสัพพทาชัยยะชัยยะอิติปิโสภควา อะระหังนะโมพุทธายะปัตติคงคาพระภูมิคามามิหังสาธุสาธุเทวบุตรเทวดาทั้งหลาย ที่อยู่ที่นี่ก็ดีที่อยู่ประจำทั้ง8ทิศ10ทิศเด้อ และที่ยังไม่มาก็ขอให้มาถึงที่มาแล้วก็ขอให้ยังอยู่อยู่แล้วก็ขอให้เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ให้เปิดโชคเปิดลาภให้แก่
ลมมากพี่น้อง
เจี๊ยบ
เย็บ165 Channel ปู
แล้วก็มหาเฮง
มหาเฮงพาม่วน
พาม่วนพาเพลิน
มหาเฮงม่วนซื่น
ม่วนชื่นมหาโชคมหาลาภเด้อ
ลมมากพี่น้องเอ
ลมแรงค่ะ
ปู่เอ๋ย
้ยลม
สาธุ
ให้ลูกหลานได้ถูกเลขโชคหาและนาที
มาก ลมมากนะครับเด้อเจ้าภูมิ
เลขท้ายทั้ง 3ตัวทั่วจักรวาลเนอะ
เพิ่นรับรู้พี่น้องเนาะ
อริตวานาเมตังสเมตาภทันตาอวิจิตจิตาปริตังปนันตุสเคกาเมจรูเปคิริสิกราตเตจันดริเกวิมาเนทีเปราเทจคาเมจรุวนาคหาเนเกหาวัตุมิเกเต ภูมาจยันตุเทวาทราธราวิสเมยัคขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิ ราวจนังสาธโบเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรยัมปทันตาธรรมสวนกาโรยัมปทันตาธรรมสวนกาโร อายัมปทันตา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ ดินน้ำอากาศธาตุทั้งสี่เนอะ ดินน้ำลมไฟเนอะเตโชวายโยอาโปปฐวี ขอดึงธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า ปฏิภาณทั้งหก จงเข้ามาดลจิตใจนะเปิดจักขุทวารกายทวารวจีทวาร เปิดเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา โอ้ ยคุบะโคเจกติขามารัวตะกายจุโกนันตะเคนทุกขับหัวตะขามาเจ เดี๋ยวมาติกโปอปุญญโกอิตกูมาเช
บอกปูภาษาเฮา
เดี๋ยวขบวนนะไป
ปูบอกภาษา
อาพอไปกับปู
บอกภาษาไหมปูลูกหลานฟังบ่ได้
ฮะ
ลูกหลานฟังบ่ออก
เออเออ ถามเอาบัดนี้
อืม ลูกหลานฟังบ่รู้ปู่เอ้ย
ลูกหลานเออ
ว่ามาเฮ็ดจังทั้งสองคนหลายครั้งแล้ว
โอ้มาหาโชคหาลาภเนาะปู่ปู่เห็น
โอ้ มาขอโชค
โอ้มาเฮ็ดจัง
บ่ปู่ โอ้ปู่เห็น
เห็นอยู่ ถามก็บอกว่ามาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยัง
โอ้
โอ้มาขอโชคปู่มาขอ
มาเฮ็ดหยังมาขอโชค
ครับผม
อะไรก็คือโชควันนี้
อืม
แปลความหมายโชคที่อะไรคือโชค
อืม
โชคก็คือ ขอ
บอกสิ
ให้
บอกโชคคืออะไรโชค
โชครางวัลที่หนึ่งเหรอปู่รางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแหละครับ
โอ้เขาเรียกว่าเลขยันตังเขาเรียกว่าเลขฝาและนาที
โอ้
เลขยันตังสันตังวิกังคะเลเอกัจฉาหิโอกาเสติทาหิตถะมาปะมาให้เลขมา
ให้เลขมาเนาะปู่เนาะ
ให้เลขมา อยากฟังดิ
อยากฟังเนาะปู่
ครับผม้
สั นๆดังๆด่วน
โอ้ ดังดัง
อืม
ๆสั้นๆดังๆด่วนๆ
อ่า
อืม
เข้าใจไหมสั้นสั้น
อ่า
ดังดัง
อ่า
ด่วนด่วน
ครับผม
อืม
สั้นสั้น
อืม
ดังดัง
อ่า
ด่วนด่วนด่วน ด่วน
อืม
สั้นสั้น
เบิ่งเบิ่งมือเพิ่น
สอง
ดังดัง
24บ่ปู่
ด่วนด่วน
245
245นะ
สั้นสั้นดังดังด่วนด่วน
สั้นสั้นดังดังด่วนด่วนเนาะปู่
สั้นสั้นดังดังด่วนด่วน
เอมมี่เห็น เป็น
มายังไงคืออะไร
245เนาะครับเนาะท่าน
พิจารณาดูนะคะ
พ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดครับ
ยกครั้งแรก สั้นสั้นเนาะปูสั้นสั้น
สั้นสั้น ดังดัง
โอ้42
ด่วนด่วน
425สาธุปู
425
อืม
อืมยกครั้งแรก
ให้ มหาเฮงดัง แบบระเบิดเถิดเทิง
สาธุปู
สาธุนะครับเนาะ
กระจายกระจายตัก
อืม โอ
ปู่ฤาษีครับผม
้ ปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีบางจอกหลอกเนาะค่ะปู่แต่เอิ้นถือว่าปู่มาแม่น
นี่ฤาษีตั้งหักฤาษี
โอ้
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 ฤาษีตั้งหักปูวังจอกหลอกตั้งหัก
ฤาษี ปู่ว่างจอกหลอกต่างหากเนาะ
อืม
ต้องแจ้งใหม่
ปู่เนาะ โอ้ปู่ฤาษีเนาะค่ะนี่เนาะ
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีค่ะให้ดังไปเลยเนาะปู่
4 2
2 5 สา
4 2 5 สามตัวได้พี่น้องเด้อ
ธุ สามโตแล้วพี่น้อง
สามตัวจะเข่งเข่งเลยพี่น้อง
ปูสิ ปูลูกหลานนี่หมาก มาหมากปู
อธิษฐานซะก่อน
อธิษฐานนะปูเนาะ สาธุสาธุสาธุเด้อเอาหมากนี่ถวายปู่ฤาษี ทั้งยาสูบขอให้พี่น้อง
ครับผม
FC ที่มาติดตาม
อืม
ทางช่องให้เฮงๆรวยๆนะปูเนาะใส่ปีใหม่ปังปังปังส
ขอให้ ขอให้
ปังปัง
าธ
ขุอให้ปู่ให้โชคนะครับเนาะ
ข้ามปี
ทั้งปี
ข้ามปี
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 อย่าว่าทั้งปีดิ
โอ
อุก้อังทางเททั้งปีว่าเอาข้ามปี
ข้ามปีไปเลย
ข้ามปี
เพราะว่าปีนี้ทุกช่างมันปีหน้าเราก็สบายเลย
โอ้
ข้ามปีข้ามปีข้ามปี ทุกเก่าผ่านพ้น
อืม
ข้ามปีสบาย
จะข้ามปีแล้วนะปูเนาะ
ดังทั่วโลก
ขอ สองตัวนะปูสองตัวเลขท้ายสองตัวนะปู
สองตัว มหาเฮงว่ามหาเฮงว่าสองตัวมีบ่ปู
เขาว่าจังสิ
มาจังไดปู
21นี่เขาบอกให้ว่า21
ค่อยว่างเลยปู
ลองเขียนดู21
21เขียนดูนะปู
แต่เขาบอกให้ว่า21
เขาให้ว่างเลยละปู
นี่แหละ เขาบอกให้เขาบอกให้เป็นปริศนาคือ21แต่ห้ามว่า21นี่
อืม
21บ่ คนละอย่างกันบ่
ใจเป็นปริศนา
โอ้อ้าวบ่ว่า21สิว่าจังไดล่ะ ปู
ห้ามอ่าน21
แต่เขียนได้
เขียนได้ห้ามอ่าน
อืม
แต่หน้าเมืองเรื่องที่เรายี่สี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะขอโชค
21โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมาก
ครับผมเอายำปูยำยำลูกหลานมา ถวายละเบอร์นี่ มางวดก่อนเนาะ
ข้าหวดก้อนปู
บ่ได้เตรียมครับผม
ถาม อืม
สามตัวปูให้ ครับผมเนาะ425
21ห้ามว่า
อืม
ลองดูสิ
อืม เอาเลยนะปูไม่ต้องพูดมากเอาเลยมาให้21
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง
อืม
ดังดัง
ดังดัง
สั้นสั้น
อืม
ด่วนด่วน
ดังดังสั้นสั้นด่วนด่วน
ครับผม
นิดเดียว
ดังดัง
อืม
สั้นสั้น
ค่ะ
สั้น
สั้น อืม
ด่วน
ด่วนด่วน
เนี่ยด่วนรู้จักด่วนไหมเนี่ย
จ้ะ
โอ้ยดังดัง ดังดัง
บ่รู้ละปูเอ้ย
จ้าอะไร
สี่บ่ปู
สั้นสั้นโอ้ถูกอยู่
อืม
ดังดัง
สอง
คิดดูดังดังนี่ มันจะมาสองรอบด้วยกัน ความหมาย
ทั้งบนบอก
อืม
โอ้สองนี่คือทั้งล่างทั้งบน
อ๋อสองนี่มาเด่นสองมาให้โอ้ สาธุ
จะจบ
ดังดัง
ก็ว่าเรื่องสูงรู้ตัว
โอ้ยก็บ่จักภาษาแล้วละปูเอ้ย
เด่นสองสองมาเด่นสอง
ดังดัง
ดังดังก็ล่างบน
อืมใช่ใช่มีทั้งบนอ๋อนี่ไง
โอ้
อืม
น้องว่าห้ามว่า21ไงมัน
อืม มีแค่นี้พี่น้อง
อืม จ่อสั้นๆดัง
อืม
ๆมารอบนี้สั้น
ค่ะ
สั้นไหม
สั้นปู
บ่มีผาผ่าบ่มีกิ้งลงมาอีกแล้วบ่มีแล้ว
อืม
จบประเทศไทย
อืม โอ้ ดังๆสั้นๆวันที่16นะคะ
อืม
เป็นวันพฤหัสนะปูเนาะ
พฤหัส
ดังดัง
พิจารณาดู
สั้นสั้นด่วนด่วน
แม่น
อืม
โอ้สองพี่น้องอย่างละสอง
สองมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
มีแค่นี้นะเนี่ยอยู่ท่ามกลางป่าแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บมากเลย
อืม
เอาเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางด้วยครับเด้อ
เป็นแนวทางนะคะ
พี่น้อง
อ้าว
ลมมาอีกแล้วปู
พอใช้สติประกอบด้วยปัญญา
กระปู
ต้องใช้สติ
อืม
สติสำคัญ
ค่ะ
ปัญญาคิดว่าจะไม่มีมาอีกแล้ว
อืม
ถ้ามีมานี่ก็อาจจะเป็น ทั้งอื่น
อืม นี่แค่นี้เนาะปูเนาะ
ของปู่ไม่แค่นี้ ถ้าเป็นทางอื่นนี่บรู
เนาะครับผมเนาะพิจารณาเบิ่ง ประกอบการตัดสินใจพ่อแม่พี่น้อง ผู้อื่นสัญญาณชัดเจนมาพี่น้องครับผมเนาะ
สัญญาณชัดไหม
เอาอัน หัวเผือกหัวใบหัวควายไปเนี่ยไปกินจะได้บารมี ทำทานไปบ้างก็ได้ เยอะอยู่ในนี่
นะครับเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เอาตามนั้นได้ครับเด้อ
อ๋อมือแค่นี้
มีแค่นี้ครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางได้ครับเด้อ
ฟาด FC เลยปู FC กูรับส้มปู ทั่วโลกเลยน้องปู
ปู่บ่รู้จักหรอ FC F อะไร
<laughs>
แต่รู้จักว่าลูกหลาน
ปู ปูบรู FC ครับ
ขอให้อยู่ดีมีแหงเป็นเศรษฐีข้ามปีเลยเนอะ
ข้ามปีเลยเนาะปู
โอ้เศรษฐีข้ามปี
ให้พรปีนี้คือเศรษฐีข้ามปี
ครับผม
ให้พรปัจจุบันนี้ให้เป็นเศรษฐีข้ามปี
ครับผม
ถ้าข้ามปีแล้วก็ให้มีเงินมีทองมีพละกำลัง ขอให้ลูกหลาน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคนใหม่เป็นมหาเฮง รวยระดับโลก
ครับ ครับผม
สาธุ
นี่นะแตกแดกแนวเขาหมดตระกูลนี่ รู้จักว่า แตกแดกแนวในตระกูลนี่
แตกแหวกแนว
เข้าใจไหม
นะครับเนาะตามนั้นนะพี่น้องเด้อ
สาธุ
นะครับเนาะ
แตกแดกแนวดี
จ้า
ขอตั้งมั่นอยู่ในศีลในทานในธรรมเนอะ ตั้งมั่นดูกับผลสำเร็จมีเงินมีทองรวยข้ามปีเป็นเศรษฐีข้ามปี
ครับผม
ให้ช่วยเหลือลูกหลานเนอะ ต่อไปนี่จะได้ไปทำโรงทานแบบทานอนาถานะไม่ใช่ทานวัดดังๆนะทานอนาถารู้จักไหม
ครับผม
คำว่าให้ทานอนาถาดีกว่าทานให้ในที่มันดังๆ ที่มันดังๆไงทำทานเพื่อหวังเอาหน้า หวังต้องการเกียรติยศชื่อเสียง
นะครับเนาะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับผมเนาะ
อันนี้ขอให้ลูกหลานตั้งใจเนอะให้ประสบผลสำเร็จในการ รักษาศีลภาวนาแผ่เมตตาทำบุญสุนทานนี่นะลูก ตั้งแต่เล็กแต่น้อยไปจนถึงหลาย โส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 สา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  ยะขามะอะอุอิอุอะมะยะสะ โอกาเสติถาหิทัตถะมามะมา เป็นเรื่องการปู ปูการฟังปู เอาไว้ที่พอรับการกันปู สาธุสาธุขอให้
ครับผมเนาะ ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเด้อก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตัวเลขที่ท่านเห็นเนาะอาจจะตรงใจหรือบ่ตรงใจนะครับเนาะก็ฝากไว้ครับผม ติดตามไปนำกันเรื่อยๆครับผมเพราะว่า ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาเนาะครับเนาะและก็มีโอกาสหลุด เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ